เฮ้ยตัวแพงคุณผู้ชมอุ้ย อย่างนี้ก็สวยครับ สี่ร้อยมาแล้วฮะ โอ้สวยอีกแล้วคุณผู้ชม วายสองตัวคุมเลยเมื่อกี้ ขออีกสักตัวนะวาย รัวๆครับรัวๆครับ แตกรัวๆเลยฮะช็อตนี้ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Clash of War นะครับคุณผู้ชมเป็นเกมเกมใหม่ของค่าย AMB นะแต่ก็ก็เข้ามาได้นานสักพักกันแหละมา เอาละครับก่อนที่เข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มา โดนัลด์ทรัมป์ วันนี้ผมจะมาซื้อฟรีเกมครับ นี่ แต่เป็นไม่ใช่ฟรีเกมธรรมดา ผมจะซื้ออันนี้ นี่ไอ้จรวดเนี่ยพันห้าเนี่ย อยากลองดูว่ามันจะเป็นไงนะ ยังไม่เคย ยังไม่เคยซื้อเหมือนกัน รอบที่แล้วซื้อไอ้นี่ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ เกลือชิบหาย มาเลยเลยพันห้าคุณผู้ชม เหลือห้าร้อยแล้ว อีลอน มัส แคสเตอร์สามตัว มันจะต่างกันยังไงผมอยากรู้ไง สิบครั้ง ลุยฮะ คือจรวดเข้าง่ายเหรอ วายเข้าง่ายกว่าเดิมนี่เหรอ มีวายคูณสี่ตอนนี้ โอ้โหแล้วช็อตนี้สวยครับคุณผู้ชม อ๋อโคตรเท่อะ เอาแล้ววายมาเพิ่มอีกคูณห้าโอ้แล้วแตกสวยอีกแล้วครับ มันปูตินกับหมีนะ <laughs> ยังปั่น แต่เหมือนจะเกลือนะ ไม่มีจรวดเข้าช็อตนี้มาคูณสี่อู้ช็อตนี้แตกหกร้อยครับ <laughs> อีโมชั่นมันปั่นประสาทจังวะ แปดร้อยสี่สิบ ถือว่าขาดทุนนะ <laughs> ขาดทุนนะเนี่ย โอ้ขาดทุนไป เจ็ดร้อยอ่ะคุณผู้ชม มา เดี๋ยวเราหมุนธรรมดากัน เบ็ดสิบบาทแล้วกันนะ วันนี้พกทุนมาเยอะ ไป อืม จะเกลือไหมรอบนี้ แล้วมีวายเข้าสิบห้าบาทเองเหรอ แตกน้อยจัง วายเข้าอีกแล้วครับ คูณห้า ตอนนี้ โอ้โห ไม่ไหลตัวแพง ตัวกระจอกที่ผาย scatter สองตัว scatter สองตัว ผมว่าอีกไม่นานมันน่าจะแจกฟรีเกมแล้วแหละ โอ้ย คูณหก สี่สิบสองบาท ซื้อฟรีเกมแพงๆ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเกมเนี้ย แม่ง โอ้แล้ววายเข้าครับ สวยฮะ คูณหก วายเข้าอีกแล้วคุณผู้ชม อื้อหือ อุ้ยแล้วเข้าฟรีเกมครับ มา ขอเลย รอบนี้ขอเลย จะได้ไหมเนี่ย หนึ่งบาทมาแล้วครับ หนึ่งบาทแรกมาแล้วครับฟรีเกม โอ้โห โอ้โห โคตรเกลือคุณผู้ชม ฟรีเกมแม่งเกลือจัดๆอ่ะดูดิ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ฟรีเกมธรรมดานะ จะด่าเป็นภาษาอะไรดีวะเนี่ย แม่งแตกให้ผมหนึ่งบาท สภาพ มา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอซื้ออันนี้หน่อย เฮ้ย เอาเบ็ดสามบาทซื้อนี้ดีกว่าคุณผู้ชม มา เก้าร้อย หมดแล้วคือหมดเลย ฟรีเกมรอบนี้จบผมพอเลย ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน มันมาครับ อืมจรวดเข้าแล้วคูณสี่มาก่อนเลยฮะ อุ้ยทำแตก เราต้องหวังที่ตัวแพงคุณผู้ชม อุ้ย อย่างนี้ก็สวยครับ สี่ร้อยมาแล้วฮะ โอ้สวยอีกแล้วคุณผู้ชม วายสองตัวคุมเลยเมื่อกี้ ขออีกสักตัวนะ วาย รัวๆครับ รัวๆครับ แตกรัวๆเลยฮะช็อตนี้ ขออีกสักตัวได้ปะ ขอจรวดอีกสักตัวหนึ่ง ทำแหกปาก โอ้โห มาอีกแล้ว สามร้อยสี่สิบแปด รอบนี้คุ้มนะ รอบนี้ถือว่าเข้าคุ้มมากครับ แตกทุกตาผมบอกเลยวายคุมขนาดเนี้ย สี่ร้อยห้าสิบสาม อุ้ย คืนทุนครับคุณผู้ชม <laughs> คืนทุน อุ้ยได้กำไรนะเนี่ย ทุน สองพัน ได้กำไรมาสี่ร้อยกว่า โอเค โอเค มาคืนทัก มาคืนกูท้ายคลิปก็โอเค ไม่เป็นไร ถือว่ากำไรนะครับ <laughs> เอาละฮะ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ